สุขสบายดีพี่น้องตอนสวยๆสบายอีกเทื่อหนึ่ง พบพ้อกับสองบ่าวแก้วคือเก่า กำลังสิเดินทางออกไปหาเจอำมาลากากีโทรหาเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นสิพาไปปากซองพี่น้อง สิไปหาซื้อแนวอยู่แนวกินมาเฮ็ดกินสู่ครอบครัวนี่แหละมันบ่มีแนวกินเลยเดี๋ยวนี้ กินแต่ไก่พอกับบ่อยากเพิ่นว่าเพิ่นบ่สบายแน่ก็เลยว่าสิไปหาซื้อ กุ้งซื้อปลาหมึกซื้อแนวอยู่แนวกินมาสู่เพิ่นกิน ออกไปหาเจเพิ่นอยู่นา ไปขี่รถนำเพิ่นเนาะเพิ่นจะเอารถใหญ่ไปมื้อนี้ ขี่รถจักรไปกะ มันก็จะฮ้อนแน่แล้วก็ขี้ฝุ่นขี้ฝุ่นกระดอกกระเดีย โดยพี่น้องฝากติดตามนำกันเนาะเป็นแนวใดไปหาเจเพิ่น โดนเราบ่ได้เห็นกันสามมื้อ ฮอดแล้วฮอดบ้านเจแล้วสิพากันไปไส
สบายดีพี่น้องยังอยู่ไกล
สบายดี สบายดีปีใหม่เอาปีใหม่พอจะไปยิงกระป๋อม คือบ่ไปหดน้ำ
บอกกันไหม
เอาคือบ่เล่นฝนสิตกอยู่บ่ปีนี้สิได้ดำนาอยู่บ่เจ้าบ่เล่นน้ำ เอาทำสิไปหากระป๋อมกับพ่อเพิ่นกับคู่แฝดพี่น้อง
พาเด็กน้อยไปหากินพี่น้อง
อืมเอาก็ให้มันมาน
ไปนี่เตรียมตัวเปียกเลยแล้วนี่
ไปทางใด
ไปยังหักนาฬิกระป๋องสองโต
โอ้ เจ้าเจ้าก็ยิงเป็นบ่ ยิงหรือคล้อง
บอกนะ
ยิงเอามีหมากกระทุนมีอาวุธ มีอาวุธประจำตัวระวังถูกตำรวจจับเด้อถืออาวุธนะ พกพาอาวุธโดยบ่ได้รับอนุญาตนะตำรวจลาดได้ เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเขาไปหานางเจเพิ่นก่อน
เจ้าดิ
เด็กๆสิไปหากระป๋อมมื้อนี้มาหากระป๋อมมาก้อยฝนตกแล้วก็กระป๋อมออกมันแดดๆแนวนี้
และ ว้าคอยอยู่ในทงนี่ตัว
ก็สิได้หลายอยู่ดอก
มา
เอ้าๆนางเพิ่นอยู่บ่เนาะหรือว่าเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ เห็นแวบๆวำๆอยู่แต้มคิ้วบ่เนาะ ตามเข้าไปเบิ่งพี่น้อง โครงการก่อสร้างเพิ่นก็มีมาใหม่เรื่อยๆเจ้เพิ่น คือว่าสร้างเฮือนครัวว่าเฮือนครัวก็ใหญ่กว่าเฮือนข้าพเจ้าอีกพี่น้องเลิศเลิศ เลิศเลอเปิดเซอแท้ได้เจ้เพิ่น ถึงคฤหาสน์ของเจอมรากากีแล้ว อยู่บ่นอ ไปทางไหนแล้ว
เชิญเจ้าค่ะ
สบายดีเจ บ่ได้เห็นกันสองมือ
เอิ้นชื่อก็ได้จงจงเจเจเบิ่งสภาพเจนี่ มันก่อนจะเอิ้นเจนั่น
เจหรือเจียนี่ <laughs>
โดยสบายดีเจ้าค่ะ
เจ้าเฮ็ดอีสังอยู่
น้ำต่างแต่ง
โอ้ยจะแม่นมากเนาะตำแตงนะ ตำถั่วก็บ่ได้บ่ข่อยมักกินตำถั่วเจ้าเพิ่นมักกินตำแตง แล้วสิเข้ากันอันนี้ผู้หนึ่งมักตำหนึ่งผู้หนึ่งมักตำหนึ่ง พี่น้องมาเบิ่งตู้ใบอันเกียรติคุณของเจอำมาลา กากีจะเต็มตู้พี่น้อง ผลงานความดีของเพิ่นสะสมไว้อยู่ในนี้ สั้นเทิงก็มีพี่น้องบ่ธรรมดา
บ่มี อันนี้ก็มีทั้งใบสรรเสริญนะจ๊ะคะนะ อันเป็นใบสรรเสริญ
อืม
ใบสรรเสริญก็สิได้ลายใบอยู่ ใบสรรเสริญนะจ๊ะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นใบย่องย่อจ้ะค่ะ
นี่แหละพี่น้องคุณงามความดีที่นางเฮ็ดต่อประเทศชาติเนาะ
อันนี้ก็จะเป็นใบย่องย่อ
ต่อบ้านเมืองต่อสังคม ท่านเจ้าเมืองเจ้าแขวงเพิ่นก็เห็นคุณงามคุณดีของเพิ่นเนาะก็เขาก็ออกใบสรรเสริญย่องยอเป็น
ที่จริงมันก็บ่ได้มีคุณค่าอย่างมากมายบ่ได้มีค่าราคาดอกแต่มันมีอันคุณค่าทางจิตใจนะพี่น้อง
เป็นเกียรติประวัติเนาะ แม่น
แม่นเจ้าค่ะ
มันมีคุณค่าทางจิตใจมันยั่งยืนให้
ใบสรรเสริญหนึ่ง
ยั่งยืนได้ว่าเรามีคุณงามความดีต่อสังคมเนาะ
สอง
ยากได้สิได้ใบอันนี้อยู่ประเทศลาวเจ้าต้องมี
สาม และย่างละสาม
เจ้าต้องมีส่วนประกอบหรือมีคุณงามความดีอันใดอันหนึ่งคันว่าเรียนก็เจ้าต้องเรียนเก่งจั่งได้
แม่น
คืออยู่บ้านเฮาแห้งและโอกาสสิได้ยากประชาชนทั่วไป
ถ้าเฮียนบ่เก่งก็บ่ได้เป็นนักเรียนเก่งนักเรียนดีเด่นเด้ แม่นนักเรียนขี้โหลก็คือเฮาแหละถ้าเฮียนให้ดีก็เออก็สิมีผลตอบรับในการใบย่อใบสรรเสริญนี่แหละพี่น้องเจ้าค่ะ
แม่น แม่นพี่น้อง ประชาชนธรรมดานี่ยากเลยสิได้ใบอันนี้ บัดเจอำมาลาเพิ่นได้เต็มตู้พี่น้องคิดเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดเพื่อสังคมส่ำใดก็คือที่เห็นผ่านมาหั่นแหละพี่น้อง
โอ้ยเนาะ
นางทุ่มเทแรงกายแรงใจ
แต่ว่าเฮาก็บ่ได้ว่าเออฉันต้องเป้าหมายของฉันฉันต้องใบย่องย่อได้ใบสรรเสริญอย่างประมาณนางบอกก็บ่เคยคิดบ่เค่ยเว้าเนาะ
แม นเฮ็ดบ่ได้วางดอก
แม่นบางทีเพิ่นทักถามมาก็ว่า
แต่เขาก็เห็นนั่นแหละเวลาเราเห็นเฮ็ดความดี
ทักถามมานู่นนี่นั่นก็นางก็บ่บ่จำเป็นจะต้องเฮ็ดหยังแต่แต่เพิ่นเฮ็ดให้เนาะเฮาก็ปฏิเสธบ่ได้นะในเมื่อเขาเฮ็ดให้เนาะ
แม่นแม่น นี่ละ ความดีต้องมีแนวจารึกครับว่าจารึกเป็นเกียรติประวัติเขาจดลงในอัน อิหยังก็ สมุดบันทึกของท่านเจ้าเมืองเจ้าแขวงพุ่นแหละพี่น้องว่านางนี่ได้ประกอบส่วนเฮ็ดนี่เฮ็ดนี่โรงเรียนโรงหมออีจังนี่ละหลายอย่างหลายแนว
แม่น
นับบ่ค่อย มื้อนี้เฮาสิไปไส ไปตลาดบ่
ไปเอาเงินเอื้อยอ้ายเพิ่นมาเฮ็ดบุญนำ
หั่นเด้มีโครงการใหม่อีกแล้วพี่น้อง
โรงเรียนหนึ่ง
โรงเรียนตัวใด
พันเหรียญแล้วก็ไปมอบทางวัดอีกพันเจ็ด
เด้
ใน ในเดี๋ยวฮอดฮอดถึงเวลาเวลาที่เหมาะสมก็จะมีการเลี้ยงทีมอยู่อ้ายเพิ่นก็ให้เลี้ยงทีมในมื้อนั้นด้วย
อืม
บังเอิญเธอก็ไปอยู่ในทีมด้วยมื้อนั้น
เอาก็มีข่อยบ่ในทีม
<laughs> เอามื้อนั้นเธอก็ได้ไปแห่ไปหอนนำเนาะ
เอาแนวนั้นบ่ โอ้ข้าพเจ้าก็ไปแห่ไปฮอนนำได้มื้อนะพี่น้องครับหากบ่ได้ประกอบส่วนเสียงเพลงมีแต่ประกอบส่วนเหือแฮง ติดตามเบิ่งพี่น้องมื้อนี้ไปปักซองไปอันนั้นเพิ่นจะเอาเงินเอื้อยอ้ายใหญ่ฝากมาเฮ็ด เฮ็ดเพื่อส่วนรวมเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศล
แล้วก็สิไปซื้อแนว
แล้วก็สิไปซื้อแนวกินคือกันนี่แนวอยู่แนวกินในครอบครัวนี่แหละ
แนวกินแนวใช้พี่น้องเอ้ยไปหาแม่ซื้อน้ำนั่นแหละนะเว้ยเนาะ
แม่น
ตะกี้เนี่ยเขาก็จะไปหาเห็ดฉันอยากไปอยากไป
จึงไปเลาะบ่เห็นจักดอก
อยู่นั่นน่ะ
อื้อแห้งเคิ่งๆจนเมื่อยหอบโคกบ่ได้หยังเลย
บัตรเขาไปหามาแถวทางดิพลาจนได้ขายได้ขายบ่
ทางใดห้วยโมงบ่
นี่หม่องฉันไปอันหัวหน้าหม่องฉันเคยไปหาเก็บนี่แหละ
บ่
ที่ลงไปคอย
เขาได้เฮ็ดอิหยัง
เฮ็ดจะมาปีสมาเลดเฮ็ดที่บอกที่เบื่อกับมี
หั้นแหละจังว่าเห็นอีเจเจี๊ยบมันไปเพราะว่าได้พอแกงบัดตกไปเพราะบ่เห็นอีสังตั้งบ่มานเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> เป็นคนบ่มาน มีบ่กิ้วมานนะปั้นข่อยแหน่ลกมาให้ข่อยแหน่
เดี๋ยวจะว่าผู้ใดก็สร้างไปน้ำชันน่ะเป็นอันประมาณเบิดก็เคยไปน้ำกันอยู่
ไปหอบโคกพี่น้องไปน้ำกันจนหอบโคกได้เฮ็ดละโงกเฒ่าดอกเดียวบ่เลยเฮ็ดกับหมาก
บัดไปคนเดียวมันคือพ่อดี
หรือว่าหรือว่าฉันนี่บ่บ่มา <laughs> เป็นตัวถ่วง
อันนั้นซีคือกันไปน้ำชันยังไงเพิ่นก็จมจม
เออ
ขู่บ่มามาชุบไปนะนะบาบา
อืม
เออ
ว่าเรื่องเจซีกับเพิ่นนั่นโทรมาเล่าบุญเมื่อวานนี่บ่ได้โทรมาเล่าบุญตัวบ่อันเรื่องกองผ้าป่าอีสังนี่เด้ร่วมร่วมบ่เพิ่นว่าก็เลยร่วมเฮ็ดบุญนำเพิ่นไปหนึ่งกองพี่น้องกองละห้าร้อยบาทบ่
บุญบ้านเพิ่นอีกแล้วเจ้าค่ะป้าป้าสามัคคีอีกแล้วเจ้าค่ะ
เออ เป็นแม่งานอีกแล้วพวกเพิ่นนี่มีงานบุญที่ไหนต้องมีสี่สาวปะทะประสาทแตกเนาะเป็นสีสันเป็นเป็นประธานว่าซั่นซะ
บุญนำผีนำแล้วบ้าบ้าบ่อนำพี่น้องเอ้ย
อืมอย่าถือสาเด้อพี่น้องยามม่วนก็ม่วนยามเฮ็ดบุญก็เฮ็ดบุญแต่ส่วนหลายก็เฮ็ดความดีหั่นล่ะ
เนาะ
บ่ได้ผิดบ้านผ่านเมืองไผดอก
เนาะเพราะว่า
เออ
เพราะว่าเฮากะอ่ะยังมีลมหายใจเนาะบ่แม่นต่อ่ได้บางเทื่อมันก็มีม่วนมีกินหยังอิหยังประมาณนี้เนาะ
แม นเฮาก็คนคนหนึ่งเฮาก็ เฮาก็มนุษย์โลกคนหนึ่งก็ยังมีฮักโลภโกรธหลงก็มีอยากม่วนอยากซื่นเฮาบ่ได้แม่นกะ
เออ แม่น กิเลสตัณหาก็คือกันก็ยังมีเจ้าค่ะขนาดพระพุทธเจ้าที่ตรัสรู้มาแล้วก่อนอดีตการของเพิ่นก็ยังมีครอบครัวมาก่อนเนาะเท่านั้นแหละ
เอ อยังมีตัณหาทุกคน แม่น มันก็เป็นไปได้หั่นแหละพี่น้องแต่ยาคูบวชอยู่วัดก็ยังสึกออกมาได้ซะพี่น้องสิว่าแนวใดทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างมันมีการอันเคลื่อนไหวเหน่งติงอะไรวัตถุโลกเฮานี่เอาพี่น้องเว้าหลายยายห่างจักหน่อยจังไปปักซองเนาะถ้าเบาแป๊บอยู่ตอนนี้ก็สิไปสามคนนี่แหละแม่นบ่มีไผแน่
ซึ่งออกมากับแม่กับลูกกับเมียเนาะ ขับรถขับรถชุนชุนเมื่อวานนี่บอกพาไปฉันขี่อ้อมอยู่แค่นี้
เอาคือบ่ขับเองคือจะใบขับขี่ก็ผ่านแหละ
ขับขี่กับผ่านแต่มันคนละเกียร์คนละอย่างแต่ก็บ่ค่อยจับตัวเองรถตัวเองเราคิดชอบชอบ
ก็ยังว่าให้